ถัดไปจะเป็นชั้นที่ 4 นะครับ ชั้น 4 ก็จะเจอลุกนะครับ ลุกที่เราไม่ต้องนั่งนะ โอเค มุกอะไรวะเนี่ย โดยที่ทีมที่ใช้นะครับ เราก็ไปก๊อปปี้จากชาวบ้านมานั่นแหละเนาะ บางคนจะใช้เป็นพายเพื่อเอาสถานะเผาไหม้นะ แต่สำหรับบางคนยังไม่มีจะใช้ราเชลก็ได้ หรือผมก็ยังไม่ใช้ราเชล ผมก็จะลองใช้เป็นน้องเมย์แล้วกันนะครับ น้องเมย์มี skill บนที่จะสามารถแปะ dot ได้ 3 แบบเนาะ ก็คือมีไฟเผา มีพิษ แล้วก็มีเลือดไหลนะครับ แล้วก็ผมใช้น็อกเป็น C2 นะครับ จริงๆน็อก C2 ไม่บังคับก็ได้ เห็นบางคนไม่ได้ใช้น็อกนะครับ แต่เพื่อความ safe นะ มีน็อก C2 จะดีต่อใจเนาะ เปิดมาก็ยั่วยุน็อกนะ จะใช้น็อกก่อนหรือรีก่อนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็รออันนี้คือผมจะรอให้มันกดปาหอกมาก่อนเนาะ ถ้ามันไม่ปาหอก รีเลยครับ ถ้าไม่ปาหอกก็รีเลยนะ ยกโล่เสร็จก็ใช้ของโคอี้ล้างโล่ออกนะครับ หลังจากล้างโล่ออกเสร็จปุ๊บเราก็ ไปกดโล่ของลีนะเพราะโล่นอกหมดแล้ว หรือว่าเราแปะพิษดี เราแปะพิษก่อนดีกว่า เพราะว่า skill ปาหอกของลูกอะมันยังไม่มานะผมเลยไปแปะพิษก่อนเนาะ อันนี้ก็ใช้ skill อื่นอะไรก็ได้ครับ รอไปก่อนนะ ตอนเนี้ย skill ของลูกอะปาหอกมันอยู่ประมาณ10 กว่าวิละเราต้องกดรีแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะยกโล่ไม่ทันนะ เราก็ให้ลูกอะปาหอกมานะครับ แล้วก็น้องโคอี้ก็กด buff กดอะไรก็กดไปนะ เพราะเราหวังแค่พิษอย่างเดียวจากเจน แล้วก็ skill บนของโคอี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ราเชลน่าจะทำ damage ได้ไวกว่านี้นะครับ อ๋อแล้วก็ item ที่สวมใส่ของเจนนะ บางคนจะใช้เป็นเซตโจมตีก็ได้นะ เน้นโจมตีหนักๆไปเลยนะพิษจะได้แรงนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะใช้เป็น เซตอะไรนะเซตหมอผีก็ได้นะ จะทำให้พิษติดง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เจนทำ ATK 4 ชิ้นให้หมดนะครับ อ่ะตอนนี้นอกผมยกโล่ไว้ละ เอาไว้ล่อตีนของลุกนะครับ น้องเมย์ก็กดยิงไปแล้วแปะ status ไม่ติดนะ แปะ debuff ไม่ติดเลยแล้วก็ ปามาปุ๊บรอครับ เดี๋ยวลุกมันจะยกโล่ละ ตอนนี้เป็น turn เรากรอก skill ก่อนนะ ผมก็กดอะไรก็กดไปครับ เดี๋ยวลุกยกโล่แล้วให้น้องโคลอี้ในการล้างโล่ออกนะครับ มันจะพอดีเลยนะ เห็นไหม ล้างโล่ออก หลังจากนั้นผมก็จะวกกลับไปที่เจนนะครับ แปะพิษนะ บางคนก็อาจจะแปะผิดแค่1ครั้ง บางคนอาจจะติดถึง2 stack เลยไง เพราะ skill 1เจนอ่ะมันมีอยู่2ฮิตนะครับ แล้วเราก็ดูเวลาที่ น็อกมันจะปาหอกตอนไหนตอนนี้น็อกมันยังปาหอกไม่ได้นะครับ ไม่ใช่น็อกสิลุกพูดผิด ลุกปาใคร ปาลีนะเพราะว่าลีเรายกโล่ล่อตีนไปแล้วนะครับ
一緒に踊ってほしいな。
หลังจากนี้เราก็กด buff ของโคอี้ทำไมถึงกด buff โคอี้ด้วยนะเพราะว่า โคอี้เนี่ยเวลาเรากด buff มันให้ ATK เพื่อทั้งทีมใช่ไหมมันจะทำให้เจนอ่ะเวลาแปะพิษอ่ะแรงขึ้นนะครับเพราะว่าพิษอ่ะมันมี cap ตาม ATK ของตัวละครเนาะ ต่อให้มันไปทำ damage ตามเลือดเป้าหมายแต่มี cap ATK จากตัวละครอ่ะดังนั้นยิ่ง cap ATK ของตัวละครเจนอ่ะเยอะเท่าไหร่พิษก็ยิ่งจะแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้น้องเมย์แปะไฟติดแปะเลือดไหลติดนะฮะ เราต้องสังเกต cooldown ของลุกทุกครั้งนะครับว่า skill ปาหอกมันจะมาใกล้มาหรือยังอ่ะ ให้ท่องไว้เลยนะพอ skill ปาหอกเหลือประมาณ10 วิเราต้องเตรียมกดท่ายั่วยุไว้แล้วนะครับ พอหลังจากปาหอกเสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูว่าเอ้ย skill อะไรนะ skill ลบ buff ของน้องโคอี้อ่ะมาหรือยังนะถ้ามาเราก็เตรียมกดเลยล้างโลออกนะครับแค่นี้ก็ turn ก็น่าจะเพียงพอที่จะสลับใช้แปะพิษของลุกละ เข้า turn ลุกก็จบไปครับสำหรับ หอคอย challenge ในชั้นที่ 4 นะ